เวลา9โมงเช้านะคะ ก็มีพิธีพราหมณ์ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศอย่างที่บอกไปเลยว่า
อืม
ก็เป็นลูกรักองค์พ่อละกันนะคะ ตั้งแต่ทำกิจการเปิดร้านฟินเปิดร้านฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรนะคะ ก็ได้มีการบวงสรวงบูชาองค์พระพิฆเนศไปเนาะ
อืม
ไปตอนเมื่อต้นปีนะคะ ทีเนี้ยประจวบกับว่าจังหวะนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศองค์เนี้ยนะคะพี่น้องค่ะก็ได้มีจังหวะโอกาสที่เหมาะสมว่ามันพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะได้มาอยู่ที่ร้าน
อืม
Fin Club แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีส่วน
อ่า พิธีเมื่อกี้นี้คนมาเยอะไหมคะโตเกียว
เยอะมากใช่ตัวนี้ก็เป็น
อืมใครบ้างใครบ้างเอ่ยอาทิเช่น
มีทุกแผนกของร้านเลยแล้วก็มีทีมงานโตเกียว
อ่า
Musik เบื้องหลังนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะ ก็เป็นแบบ อีกหนึ่งกิจกรรมทางศาสนาแล้วกันเนาะที่เราแบบว่าเคารพแล้วก็ยึดถือนะคะ
อ่า
เมื่อวานได้มีโอกาสจาก เจ้าคุณวัดธาตุนะคะ เพิ่นก็ได้มอบ พระประธานองค์พระประธานนะคะ นี่คืออ๋อพุทธพลับนะคะ นี่คือเป็นพระประจำจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ นี่ก็คือพุทธพลับได้อะ เอาอย่างได้รับพระเดชพระคุณนะคะ จากองค์เจ้าอาวาสนะคะพี่น้องคะคุณกะมอบให้นิมนต์เนาะนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด
นิมนต์พระ
5 รูปนะคะ วันนี้แล้วก็ทีมงานสมาชิกร้าน Fin Club ของเราเป็นสิริมงคลให้กับร้านของเรานะคะใจแล้วก็ตอนเย็น
อ่า
มีซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวันนี้นอกเหนือจากจะมีวงดนตรีมีดีเจที่มาเล่นประจำร้านของเราแล้วยังมีนักร้องและศิลปินในค่ายเพลงโตเกียว
อืม
Musik และที่สำคัญคือมีโชว์สุดพิเศษของแดนเซอร์โตเกียว Musik ด้วยนะคะ
ซึ่งได้เตรียมโชว์กันมาแล้ว
ได้ยินข่าวว่าเขาเตรียมโชว์กันไปแล้ว คือเป็นแดนชาย วันนี้เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะ ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็มาได้นะคะ ทุกคนค่ะที่ร้าน Fin Club ฝากด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ
ขอบคุณนะคะ
ครับเรียนเลี้ยงปังๆนะครับร่วมด้วยกับ Fin Club ดื่มนะครับ
ได้เป็นภาพสมใจแล้วไหม
มาเร็วสิเก่งมาเร็ว จะได้เตะคันดื่มนี่สารวัตร โอ้ยแม่มาขออนุญาตนะแม่นะ
ขอถูกหวยวันนี้ก่อน
วันนี้เอากี่บาทดี
วันนี้ทำงานเขาจะไม่เหลือเงินทำงาน
เวลา9โมงเช้านะคะ ก็มีพิธีพราหมณ์ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศอย่างที่บอกไปเลยว่า
อืม
ก็เป็นลูกรักองค์พ่อละกันนะคะ ตั้งแต่ทำกิจการเปิดร้านฟินเปิดร้านฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรนะคะ ก็ได้มีการบวงสรวงบูชาองค์พระพิฆเนศไปเนาะ
อืม
ไปตอนเมื่อต้นปีนะคะ ทีเนี้ย ประจวบกับว่าจังหวะนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศองค์เนี้ยนะคะพี่น้องคะกะได้มีจังหวะโอกาสที่เหมาะสมว่ามันพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะได้มาอยู่ที่ร้าน
อืม
Fin Club แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีส่วน
อ่า พิธีเมื่อกี้นี้คนมาเยอะไหมคะโตเกียว
เยอะมากใช่ตัวนี้ก็เป็น
อืมใครบ้างใครบ้างเอ่ยอาทิเช่น
มีทุกแผนกของร้านเลยแล้วก็มีทีมงานโตเกียว
อ่า
Musik เบื้องหลังนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะ ก็เป็นแบบ อีกหนึ่งกิจกรรมทางศาสนาแล้วกันเนาะที่เราแบบว่าเคารพแล้วก็ยึดถือนะคะ
อ่า
เมื่อวานได้มีโอกาสจาก เจ้าคุณวัดธาตุนะคะ เพิ่นก็ได้มอบ พระประธานองค์พระประธานนะคะ นี่คืออ๋อพุทธพลับนะคะนี่คือเป็นพระประจำจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ นี่ก็คือพุทธพลับได้ เอาอย่างได้รับพระเดชพระคุณนะคะ จากองค์เจ้าอาวาสนะคะพี่น้องคะคุณกะมอบให้นิมนต์เนาะนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด
นิมนต์พระ
5 รูปนะคะ วันนี้แล้วก็ทีมงานสมาชิกร้าน Fin Club ของเราเป็นสิริมงคลให้กับร้านของเรานะคะใจแล้วก็ตอนเย็น
อ่า
มีซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ วันนี้นอกเหนือจากจะมีวงดนตรีมีดีเจที่มาเล่นประจำร้านของเราแล้วยังมีนักร้องและศิลปินในค่ายเพลงโตเกียว
อืม
Musik และที่สำคัญคือ มีโชว์สุดพิเศษของแดนเซอร์โตเกียว Musik ด้วยนะคะ
ซึ่งได้เตรียมโชว์กันมาแล้ว
ได้ยินข่าวว่าเขาเตรียมโชว์กันไปแล้ว คือเป็นแดนชาย วันนี้เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะ ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็มาได้นะคะ ทุกคนค่ะที่ร้าน Fin Club ฝากด้วยนะคะ อันนั้นคือบรรยากาศ
ขอบคุณนะคะ
ครับเรียนให้มาฟังนะครับร่วมเรื่องกับ Fin Club ดื่มนะครับ
ได้เป็นท่ามสมใจแล้วไหม
มาเร็วสิเก่งมาเร็ว จะได้เสร็จท่านดื่มนี่ตอนวัน โอ้ยแม่มาขออนุญาตนะแม่นะ
ใช้หนี้ก่อนเลยเอาขอถูกหวยวันนี้ก่อน
วันนี้เขาเอากี่บาท
วันนี้ไม่มีเงินทำงานเพราะฉันไม่เหลือเงินทำงาน
<laughs>